พี่ยาตื่นแล้วลงมาพี่ยาจะพูดว่าอะไรคำแรกไม่ใช่
Morning ลูกชายไปไหน
อีกคำหนึ่ง
เหม็นอึเฮ้ย
พี่ยาชอบเรียกอิงว่าอะไรอิงกับพี่น้ำขิงอะ
ไอหมา
เวลาไอ้พวกอิงถามว่าพี่ยากินข้าวยังพี่ยาจะชอบพูดว่าอะไร
ไม่กินฉันจะผอมใช่ปะ
เวลาพี่เล่าเรื่องอะไรมาแล้วอิงกับพี่น้ำขิงทำท่าเหมือนแบบไม่เชื่อพี่ยาจะพูดว่าอะไร
จริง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 
อ่าเวลาถ่ายงานเสร็จแล้วอ่ะพี่ยาจะชอบถามอะไรเวลาถ่ายงานเสร็จแล้วเลิกกองปึ้ง
ๆหิวกันปะ
อีกคำหนึ่ง
กินอะไรกันไหมกินอะไรกัน
เวลาเฮ้ยออกจากบ้านอ่ะพี่ยาจะชอบพูดว่าอะไร
ออกไปเลย ไปแล้วไม่ต้องกลับนะ
Inner นี้เลย
อ่ะเราประชุมกันใช่ไหมแล้วอิงเล่า content เสร็จแล้วตึ้งตึ้งพี่อาจะพูดว่าอะไรอะไร
อ่าเข้าใจเข้าใจ ทำไมถูกเหรอ
ถูกเวลาถ่ายงานใช่ปะแล้วช่วงแบบที่พี่ยาแบบเริ่มหงุดหงิดไม่พอใจแล้วพี่ยาจะชอบพูดว่าอะไร
ขอพักแป๊บ
ไม่ใช่
ยัง
หนึ่ง
อ่าอ่ายังไงต่อยังไงต่อ ใช่ปะ
เวลาออกกองใช่ปะแล้วแบบมีแขกรับเชิญอะไรเงี้ยที่มันอยู่ต้องต้องอยู่ใกล้กันอ่ะพี่ยาจะชอบเดินมาหาพี่น้ำขิงแล้วถามว่าอะไร
เอาผมยุ่งไหมเต่าเหม็นไหมใช่ปะ
อีกหนึ่งอีกหนึ่ง
เต่าเหม็นไหม
เวลาที่พี่แบบแบบเหนื่อยๆใช่ปะหมดแรงอ่ะพี่จะชอบอ้อนให้พาไปไปไหน
กินทุเรียนใช่ปะ
เวลาอิงกับพี่ขิงคุยกันแบบซุบซิบซุบซิบใช่ปะแล้วพี่เดินมาพี่จะชอบโวยวายแล้วพูดว่าอะไร
อืม อะไรอะไรทำไมไม่บอก มีอะไร บอกมา
แต่ก็ inner นี้นะ
เอออีเรื่องนี้